สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้กูรูก็ตัดหน่อไม้นะคะ หน่อไม้มีแต่สวยๆเนาะ วันนี้กูรูก็ตัดแค่นี้นะคะ พี่น้องจ๋า จะเอาไปทั้งต้มทั้งแกงเลยนะคะ พี่น้อง หน่อไม้สวยๆ หน่อไผ่กิมซุง แล้วก็หน่อซางหม่นเนาะ สวยงามมาก หน่อกิมซุงต้นนี้นะคะ มันจะมีร่มเย็นมากเลย ต้นไผ่กอนี้นะคะ กูรูก็เอาแคร่มาวางไว้ตรงนี้เนาะ เวลาอากาศร้อนๆ ช่วงที่ฝนไม่ตกร้อนๆนะ เราก็จะมานั่งเล่นนอนเล่นตรงนี้แหละค่ะ มันจะเย็นสบายเนาะ เอาหน่อไม้แล้วก็จะมาเอาดอกกระเจียวนะคะ ไปแกงใส่หน่อไม้นะคะพี่น้อง หลังจากที่เราก็เก็บมันไปกินบ่อยแล้วนะคะ กินบ่อยจนมันออกเป็นยอด เป็นอะไรอะ เป็นต้นเป็นยอดอะไรเนี่ยเนาะ อย่างนี้อย่างนี้นะคะ มันก็มีดอกให้เรานี่นะคะ กูรูก็จะถอนมันไปแกงใส่หน่อไม้นะคะ วันนี้ นี่อีกดอกหนึ่ง ช่อหนึ่งเนาะ กำลังจะขึ้นนี่นะคะ ช่อหนึ่ง อันนี้เรากินดอกมันไปแล้ว มันก็จะเป็นต้นขึ้นมาใหม่นะคะ อันโน้นกำลังจะขึ้นช่ออยู่ตรงนั้นอีกช่อหนึ่งนะคะพี่น้อง แถวโน้นก็มี มีที่เราจะได้เอาไปแกงใส่หน่อไม้มีอยู่สองดอกสองช่อนะ นี่ค่ะ นี่กับนี่นะคะ เย็นนี้เราจะเอาไปแกงใส่หน่อไม้นะคะ พี่น้องจ๋า สวยงามนะคะ โอ้ เป็นช่ออ้วนๆเลย สวยๆเลยนะคะ พี่น้องจ๋าเนี่ย พอแล้ว เห็นมีอยู่แค่นี้ที่มันเอากินได้เนาะ นู่นกำลังจะขึ้นตรงโน้นอีกนะคะ เดี๋ยวกูรูก็จะเอาหน่อไม้ทั้งต้มทั้งแกงเลยนะคะ พี่น้องจ๋า ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมนะคะ บุญรักษาทุกครอบครัวค่ะ สวัสดีค่ะ